วัสดีครับ
เออสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
บาดวันนี้ลมมายังปันพัดลุงมาเล่นน้ำเนาะพี่น้อง <laughs>
จากนัทมนต์ชวนมาก็เลยมาลิน
เออมาเล่นเฮียนอยากมาเบิ่งเฮียนในน้องเนาะ
เอออย่ามาเบิ่ง
เออบัดนี้เพิ่นเลยว่าสิลองแชมเปญสีขาวอันอันน้องสาวเพิ่นว่าเอาลองขี่มึงดูลุง
เออ
<laughs> จะต้องเอาขาย่างขึ้นก้อนขั้นนี่นะ
เนาะเออ
อืม แต่เบรกมันอยากติดดิลุงมันเป็นอย่างบูดเบรกหนามันนะ
นี่นะเบรกนั่นนี่
เออมันอยากติดอยู่เบรกหนา
รถบ่ค่อยขี่ไม่ได้แหละมันเป็น
แม่นว่า
สนิมติดมันแหละ
เอ อ เอาลองเบิ่งนั่นไปแล้ว มามันก็อยากลองเบิ่งข้างนอกเพิ่น เอออันเดียวกัน
เออ
อืมขี่ดีจังหน่อยบ่รู้มันติดแห้งบ่
เออจะติดนิดหนึ่ง
เออ
มันแล้ว
อาแม่นลุงแล้วเปลี่ยนให้ได้เลย
นี่เห็นบ่ รถบ่สู้ขี่
เออมัน
นี่
มันเป็นน้ำจานมันติลุง
เอ้ามันเป็นบ่สู้ขี่ก็ขี่เอาเอาน้ำมัน พืชก็ได้หยอดลงเฮาขี่ดูๆแล้วก็บ่เป็นดอก
โอ้ นี่มาเบิ่งหมอเฮาเดียดคอไก่ตรงนี้ลุงวางในมันสิเหมาะบ่หรือจังใดตรงนี้นะ
เออเหมาะแล้ว
อืม
ยังบ่มีคอกบ่ดิหาใส่มันนอนอยู่ไส
ให้มันนอนที่เชียงหน้าเลยเด้
นี่
เอ
เอ
อมองนอนมันนะ
อบาดเต้า
เออ เมื่อนั้นเสียงรถผู้ใดมาอีก
ฝนตกก็สมมุติว่ามันไข่มันก็เปียกแล้วนี่
บอกเขาเอาไว้นี่ใต้นั่นเลยเห็นบ่
เอ
อยู่ใต้เชียงหน้าเลยตอนนี้ใครสองเมียยี่สิบกว่าหน่วยป่ะนะ
อ เออนี่เห็ดคอกในรถ
อืม แต่มันเหมาะอันมาลุงตรงนี้นะ
นั่นแหละ
นั่นเด้ไกลก็ได้
อ่ะมันจุกเหนื่อย
อืม
แบบนี้แล้ว
เดี๋ยวว่างกันใหญ่ลุง แต่ว่าตอนนี้ไปเที่ยวปีใหม่น้ำกันก่อนนะลุงเนาะ
เออ
เวลาบัตรกลับมาเที่ยวสอง
ดินก็กว้างอยู่เลี้ยงไก่แล้วให้เป็นอาชีพเสริมนำอ้าวเขาจึงบ่ได้
<laughs>
เปลืองชื่อกับเขากับน้ำแน่
เออ แมน บ่อันเฮาก็ได้ขายกินน้ำเนาะลุงเนาะ
เออ
อืม
จักแม่เลย
สามแม่นี่นี่นะแต่ว่ามีแม่สาวอันกำลังสีนั่นเด้เห็นว่าลูกมันอีเท่าน่ะกำลังที่เป็นสาวขึ้นมาอีก
อืม
อันลุงจักปีแล้วจะว่าได้มาฟังไทยนี่นะ
โอ้หลายปีแล้วจะเข้าสิบกว่าปีแหละ
ป่านี่ในรอบสิบปีแล้วลุงเนาะ
บ่ได้มาเมืองไทย ในรอบสิบปี
อืม เอาโอเคพี่น้องให้ลุงแล้วยางเล่นก่อนพี่น้อง
เออ
เมียผู้ใดมาลักรถคอยไปนะ เออเพิ่งรู้ว่าลุงเปิ้นเราเก่งเด้อพี่น้อง โอ้ขับรถใหญ่ก็เป็น ป้าดโตเพื่อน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  <laughs> เออเราเก่งเราเก่ง เออ เออลุงเปิ้นเออ เออเดี๋ยวขั้นในเรื่อง <laughs> ขั้นขั้นในเรื่องตีนบันได คันไปล่าคนนี้แล้วผู้ขับรถในเฮาเนาะ เออ เอาเปิดประตูว่าเป็นบ่ <laughs> ก็ยอ เออ
เอ้ยเอาตกลง
เอานี่นะพูดไปล่าพูดเรียนครับไปเฮาขี่ต่อไปพี่น้อง
อ่า
บัดเบิดงวดเนาะลุงเนาะ
มันสิยากนะครับลูก
เอาล่องเบิ่งอีกล่องเบิ่งอีก
เอา
เอาทดลองเนาะ
แล้วจักระบบอยู่ภาคอยู่
เออ เอาไหมเอาไหมดู
คอยนะค่อยเฮ้ย
เดี๋ยวเบิ่งลูกเจ้าแม่
เอ้ยมันต้องยากครับมันคิดไปหกล้อผู้
เออ ว่านเห็นบ่ เออเราเปลี่ยนพี่น้อง อันนี้มาขับรถของพวงมาไล่ขวาอีกเนี่ยปกติมันขับพวงมาไล่ซ้าย เออคนนี้เก่งเรียงรถเนาะซ่อมมอไซค์ก็เป็น นี่นั่นก็เป็นหมดเลยพี่น้อง เก่ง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 บ่าวเพชรเบิ่งจากการปล่อยขาดปล่อยหยังขันคนเป็นเบิ่งง่าย สุดยอด เอานี่แหละผู้ขับรถให้พี่น้อง หันไปฟังเล่าวอันนี้มืดงวดไปละ อืมตอนนี้ไปบ่ได้มีมีงวดอยู่ เบ้ <laughs> อืม เออเพื่อนเพื่อนพี่น้อง เออเก่งเก่ง เป็นมวยก็เจ้าหลายคนเลย เออ เราหูจักระบบเอาคนเป็นเอายังไงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เราเก่งหลายอย่างลุงเบิ้ล ลุงน้อยนี่บ่เป็นเนี่ยเนาะลุงหำเป็นบ่ อืม ฮะ
ว้าวไปผู้หญิงกับผู้ชายผู้ชายมันก็ใจกล้ากว่าผู้หญิงเนาะ
เออบ่ใจกล้าซื้อๆคันบ่คันบ่รู้ระบบคาดระบบเกียร์ระบบหยังนี่ก็ไปบ่เป็นเด้ อันนี้ไอ้เบิ่งจากเล่าครับเดี๋ยวเราเป็น เราเราเก่งเลยล่ะ ได้ยินแต่เล่าเว้าให้ฟังนึกว่าเราขี้โม้อยู่ฟังเล่าว่าขับเป็นรถหกล้อเพิ่นว่ามันมาเห็นแล้วเออโอเคพี่น้องเก่งเก่ง
ขับรถส่งของเลย
เออ ประสบการณ์คือว่าเนาะผู้เบาไปทั่วทีมเลยพี่น้องอ่าคือเก่งให้ลุง
เพราะว่าเคยเคยขับมาอยู่เลย
โอ้เอามันเป็นพวงมาลัยไส้มันนี่เจ้าขับอยู่พุ่นนะ
บ่แล้วมันก็มันพวงมาลัยขางนั้น
เตี้ย
นั่นแหละจะมาขึ้นไปเฮากับบ่ทันลืมมือ
เออขนาดว่ามาขับพวงมาลัยขวาแต่มันก็คล้ายๆกันระบบเดียวกันหมดเนาะ
เออระบบเดียวกันระบบคาดระบบเบรก
เออ เออ
ระบบเดียวกัน
ก็ถือว่าเก่งสุดยอดเลย
ก็ขับง่ายครับ
ถอยคือมาเอารถมานี่
เอาถอยมาขนของท่านมันนี่ เอา
มานี่แล้วนะจ๊ะเอถ่ายบ่าวเพชรถ่ายอยู่บ้าน เบิ่งลุงอันลุงอันลุงเบิ้ลขับรถเซินอยู่เนาะอ่าตอนนี้เขาก็มาหอดท่าด่านแล้วนะ สาวมนก็จะรอสแกนนะคะทุกคน
ดูว่าใครมาด้วยมั่ง
เออเออทำไมเยอะแยะจังเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ พี่วันจะไปเที่ยวบ้านเกิดเหรอคะ
ค่ะ จะไปเที่ยวลาวค่ะ
จะไปหาคุณแม่เหรอคะ หาคุณยายเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ ได้เงินได้เงินกีบแล้วค่ะ
ได้เงินกีบแล้วค่ะ
มาหนึ่งร้อยบาทวะ
เออ
วันละหนึ่งร้อยบาท
ห้าทำมือกีบ
เออ
เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนพี่น้อง
พี่วันกลับไปบ้านเกิดอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่หูจัก บ่หูจักบันได
แน่
น้องวันนี้สัมภาระ อ่าพี่น้อง พี่วัน พี่วันว่าได้ไปในรอบจักปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วค่ะสิบห้าปีค่ะ
สิบกว่าสิบกว่าปีบอกยังไงมาแต่เป็นสาวเนาะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยเนาะย้อนกลับไปเนาะ
จะข้ามสะพาน
เบอร์ครับ
ครั้งแรกในชีวิต
สมัยตะกี้เลื่อนหน่อยวะ โอเคพี่น้อง มาฮอดแล้ว ด่านมุกดาหาร รอถ้าขามไปด่านเล่าพี่น้อง
ออกมีบรบาลลูกพยายามเล่นไว้แล้วนะ
สัมภาระ ของพี่วันก็หลายหลายเล่าเอาไปฝากลูกฝากหลานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คนหลายหลายพี่น้อง ข้าเจ้าก็ไปเที่ยวเล่าวแน่กลับบ้านแน่นะพี่น้อง สัมภาระเฮาก็หลาย น้องหนึ่งสู้สู้ตายไหม
สู้ตาย
<laughs> สู้ตายพี่น้อง เต็มขั้นรถ <laughs> น้องหนึ่งไปแง่งชมวิว
นี่ไงลูกพญานาคลูก
แหมพี่น้อง มึงน้องหนึ่งมึงน้องหนึ่ง
ตื่นเต้น
น้องหนึ่ง
ตื่นเต้น
ไหน โอ้ยน้องแบกอ่อนซ้อน
น้องแบงค์ทักหน่อยลูกตื่นเต้นมากเลยตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้น ว่า อันร้านข่อยเว้าไทยมันเดี๋ยวพี่น้องวันน้ำมัน เออพี่บ้าน ทั้งเจ้าได้เว้าไทยเลยเนาะ
โอ้โหแน่นอน
แน่นอนเลยพี่น้องเอาโอเคครับ เพิ่งพี่น้อง ข้าเจ้าลังมาจากกรุงเทพ ฮะคนหลายนี่มันนี่ แถวเงาเหยียดเลยนั่งทำอะไรครับ
นั่งรอรถจ้า
<laughs>
กว่าจะผ่านได้
เออ
สแกนแล้วสแกน
แมน อ่าสรุปแล้ว ตรงนี้มองรถมาจากฝั่งไทยเนาะแม่นบ่แม่ กับรถที่เตรียม เข้าออก ไทยเล่าวพี่น้องเลย อ่าน้อง อันนี้คือลูกสาวคนโตพี่วันอันนั้นแม่พี่วันเด้อพี่น้อง ไปนี่เฮาเมียน้องรถพี่วันเด้อพี่น้องนี่รถพี่น้องพี่วันมาครับ ไปเมียน้องกันพี่น้องลุงเพิ่น เมียก่อนเด้อบัดนี้
อันนี้คือรถนั้นมันใคร
ฮะอันไหน เออเอาเอาเอา เออเอา เออ ลูกหลานเราพี่น้องเตรียมขั้นรถ
ไปไปได้ค่ะบาเด็ก
พี่วัน เอาเออ พี่วันอันนี้ลูกสาวเนาะพี่วันเนาะ เอ้ยครับ ลูกสาวคนโตพี่วันพี่น้องอันเพิ่นพูดแม่ ไปเอาขึ้นรถมานี่พอเป็นนางหนาแต่พอบอกทางเพิ่นพี่น้อง ไปเฮาไปนี่ อันนี้โชเฟอร์
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อ มันจะลงตลาดก่อนเนาะ พี่น้องไปเฮาไปนี่พาเพิ่นไปตลาดก่อน อ่าเข้ามาเมืองสวรรค์พี่น้อง ตลาดก็อยู่ในนี่เนาะครับเนาะ
อันนี้หลังตลาด
อ๋อหลังตลาดเลยพี่น้อง ตลาดนี่ยังครับเพิ่น
ตลาดสวรรค์ไส้
สวรรค์ใช่เลยพี่น้องตลาดใหญ่สวรรค์เลยเนาะครับ ไปมาเลย เนาะ พี่น้อง เบิ้งดูครับ <laughs> ผู้ใดจะลงตลาด ผู้ใดผู้ใดผู้ใดจะลงตลาดวันนี้
บอมีไผลงก็ไปซื้อไปซื้ออันข้าวจี้เวียงฟ้า
โอ้
ร้านมันนะซื้อเวียงฟ้า
เอ อเพิ่นพาเขามาใน
ยังเวียงฟ้า
เมืองสวรรค์เด้อพี่น้องเมื่อกี้กับพันทางไอติกมาพี่น้องเมื่อกี้เนี่ย อืม ครับรถพี่น้อง รถฮุนไดนะพี่น้อง ไป เมืองสวรรค์เด้อพี่น้องเด้อ นี่การถนน สี่เลนนี่กันเลยพี่น้อง ในเมืองสวรรค์ ไปเอา เออ อันนี้เขาเจ้ามีงาน เอา อันนี้ก็สิแม่นงานแต่งเนาะ งานแต่งดองพี่น้อง เออเขาเจ้าก็แห่เคยมาพี่น้องงานแต่งดอง แล้วเขาเจ้าเป็นแต่งโตทหารพี่น้องกองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะ <laughs> จอดซื้อน้ำซื้อในก่อนพี่น้อง น้ำคนข้างหลังคนละพี่น้องเลย ไปเดินทางต่อบัดนี้ฮอดแล้วพี่น้องบัดนี้
เป๋านี่แหละ
<laughs> พี่วันวันนี้เจ้าเดินทางต่อเด้อวันนี้เด้อ
เออแม่นอันนี้ก็นี่
อืม เออเอา
เอาเพชรกระเป๋าดำจากผู้ถิ่นไว้แบบนี้
เออพออันทางปลอดภัยได้เยอะเด้อ เออไปรูปรอ นี่พี่น้อง สิเป็น เอฟ ซี ต่อไปเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้หยอกคนเด้อนะไปมันนี่ไปครับรถปลอดภัย ครับ บูดมันนะคุณเมียข่อย <laughs> ยืนผู้ดีใจวายอยู่พี่น้อง เออ แม่ นั่นนะพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้องมันฮอดแล้ว ขอชมผักหน่อยเด้อครับ <laughs> เออไปพี่น้องมาเบิ่งผักอีแม่พี่น้องวันนี้ก็จะมาจบน้ำผักอีแม่นี่นะพี่น้องเอ้ยขอบคุณการติดตามรับชมครับผม แม่ล่าคลิปไปเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ครับ